ตำรวจยิงผู้ต้องสงสัยที่ปฏิเสธวางอาวุธ กรมตำรวจในรัฐแอริโซนาได้เผยวิดีโอ bodycam แสดงให้เห็นการเผชิญหน้ากับผู้ต้องสงสัย ที่ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย และบาดเจ็บอีกหนึ่ง ในวันพฤหัสบดี เจ้าหน้าที่ได้ไปที่บ้านหลังหนึ่งพร้อมหมายค้น เพื่อตรวจหาอาวุธที่ถูกขโมยมา เจฟฟรีย์ แคร์เคฟ ผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้อยู่ภายในบ้านแต่เพียงผู้เดียวพร้อมอาวุธปืน เมื่อตำรวจเข้าไปในบ้าน พวกเขาก็พบเจฟฟรีย์ยืนถืออาวุธอยู่ภายใน ตำรวจได้ร้องบอกให้เขาวางปืน แต่เจฟฟรีย์ปฏิเสธ หลังจากการเกลี้ยกล่อมไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่นายหนึ่งตัดสินใจยิงปืนช็อตไฟฟ้าไปที่เจฟฟรีย์ ผู้ต้องสงสัยรายนี้ตอบสนองด้วยการยิงปืนสวนกลับ2นัด ก่อนที่เขาจะถูกยิงเสียชีวิตโดยตำรวจ เจ้าหน้าที่นายหนึ่งถูกยิงเข้าที่หน้าอก กระสุนอีกนัดหนึ่งของผู้ต้องสงสัย ทะลุผ่านเสื้อของตำรวจอีกนาย ที่รอดไปด้วยความโชคดี